เจอครับ
จะพูดอะไรหน่อย
พูดเลย
ไปไปไป ยู เอส ตอนนี้แฟนคลับ ยู เอส อยู่ที่นี่กันหมดเลยนะ
อันนี้ขอเงินนะคะ ขอเป็นเงินอันนี้กับอันนี้หน่อย
ไปไม่ได้นะ
อย่าว่าแต่
ไปกินข้าวยัง กินกาแฟยังคะ
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
ไม่ไม่นอนครับนอนได้นอนอยู่
ไม่อยากกินอะไร ยังไม่ได้นอน
นอนแล้วนอนแล้ว
ไปร้านตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแวะไปทานนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำธุระต่อ
เอาหรอ
ไม่ติดอ่ะ
อันนี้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 ขออันนี้ ขอแฟนคลับ ยู เอส หน่อยลูก อันนี้หน่อยค่ะ
อยากไปรับไบร์ทที่ เจ เอฟ เค อะไบร์ทบินวันไหน <laughs> ตอนนี้อยู่นี่นะ
ไม่ให้บอก
อดเลยอ่ะ
งานรับมาก
ไบร์ทไม่น่ามาไม่น่าไปตอนแม่อยู่นี่เลยลูกต่อมเผือกทำงานเลย แม่เลยอดไปรับเลย
รอติดตามรอติดตามครับขอบคุณนะครับ
เจอกันวันเสาร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เออวันเสาร์เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
งานคอนเสิร์ตทีไปสองวันเลย
รู้เรื่องราวเหรอ
ใช่
วันนี้หล่อมากเลยอ่ะวันนี้หล่อมากเลย
ไบร์ททำไมหล่อจัง
พี่ไบร์ทไปดูโบ
ช่วยตอบหน่อย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่
ไปเอาไปไหนก็ได้ ขอบคุณนะ
ไปแล้วต้องไป
พี่ไบร์ทจำอัน ขอบคุณนะร้อยล้านวันนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
บ๊ายบายค่ะ
ไปยาย่าเซ็นให้แล้วว่าเซ็นให้หน่อยได้ปะ
รอมาสามปีแล้ว
พี่ย่าเซ็นให้แล้วอ่ะเหลือไปอ่ะพี่ไม่ดูมาสี่รอบแล้วนะ
ไว้รอเซ็นมาสามปีแล้วนะ
เซ็นได้นอนยัง
ไปนะคะ
เปลี่ยนปากกาไม่ได้เปล่าเปลี่ยนปากกาก็ได้
บาย ขอบคุณค่ะ
ไปวันนี้หล่อมากเลย ไปเจอกันวันที่สี่นะ
ไบร์ทแม่อุตส่าห์มาร้องแต่เมื่อคืนเซ็นให้หน่อย
เซ็นให้หน่อยได้ไหม
ขอบคุณนะจ๊ะสองร้อยล้านเลย
ส่งเลย
รักที่สุ
ไปรอบทุกวันเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่จ๋า
เออไม่ติด
ตื่นหรือยังเนี่ย
บ๊ายบายบาย